สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งมอบรถนะครับ Mazda Fighter ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คันนี้พี่น้อง คันนี้หกหมื่นเก้าครับ เงินสดลูกค้าไม่มัดจำลูกค้าไม่ไปดูรถ ลูกค้ารอจ่ายตังค์ที่บ้าน ขายตามสภาพนะครับ สภาพนี้ก็ถือว่าสวยแหละครับ ใส่ได้ครับ เพิ่นจะเอาไปลงไปทงไปทานะครับนั่นกำลังทำสัญญากันกับมีคนอยู่นะครับ มีคนกำลังเห็นสัญญานะครับพี่น้องเปิดพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าพร้อมเปิด cab ได้พร้อมพี่น้องหาใส่ได้ ราคานี่โอ้ยนะครับ บอกเลยเลย ราคานี่โคตรคุ้มขับมาจากสารคามนะครับ มาจากสารคามมาหอดพี่ก็ถือว่าผ่านเขานะครับ ลูกหนึ่งขับผ่านเขาได้ก็ถือว่าเก่งเติบแล้วนะครับ ถือว่าเก่งเติบแล้ว นี่เลยครับห้องเครื่องนะครับพวงมาลัย power นะครับ ห้องเครื่องดีนะครับ นี่แหละคือผมขายตามสภาพนี่แล้วเอามาส่งพร้อมนะครับนี่เฮ็ดให้เพิ่นนะครับกะบ่มีอย่างหลายนะครับ ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักนะครับ นี่เลย มาสด้าปี สี่แปด นะครับ หกหมื่นเก้าพัน ราคานี้นะครับ พี่น้องใครสนใจรถฝากติดตามใครจะได้รถมือสองแบบนี้ฝากติดตามลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ